ห้างซุ่นเฮงพลาซ่าเมืองศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง เป็นห้างเก่าแก่ของเมืองศรีสะเกษนะครับ เป็นห้างแรก ที่ทันสมัยของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ ห้างนี้ ซุ่นเฮงพลาซ่าเมืองศรีสะเกษครับ ตั้งอยู่บนถนนกวงเฮงครับนี่ครับถนนกวงเฮง ทางนี้ก็จะไปสถานีรถไฟ ศรีสะเกษ ทางนี้ก็จะมีตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดจะมีทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ มีตลาดนัด ทางนี้นะครับ เลยห้างซุ่นเฮงไปทางโน้นก็ไปบขสเมืองศรีสะเกษหรือว่าสถานีขนส่งจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆของห้างซุ่นเฮงพลาซ่าเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ ภายในห้างซุ่นเฮงพลาซ่าก็จะมีธนาคาร มีกรุงศรีอยุธยานะครับ มีร้านตำมั่วนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับ เอ ที เอ็ม กรุงศรีแล้วก็กสิกรไทยนะครับ ทางนี้ก็ไปโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของห้างซุ่นเฮงพลาซ่าเมืองศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศถนนวันลูกเสือนะครับ ตัดกับถนน กวงเฮงนะครับ เป็นที่ตั้งของห้างซุ่นเฮงพลาซ่านะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ไปศรีสะเกษวิทยาลัยครับ นี่นี่ เอ ที เอ็ม นะครับ